ขอ
ส่งแล้วนะครับอยู่ที่ต้นไทรเกาหลีรั้วบ้านนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยตัวเล็กอะไร กูขอดูลุงเอหน่อยดิว่าลุงเอทำอะไรอยู่กูอยากเห็นให้ชื่นใจ
หนูชอบดูคลิปพี่ปริมมากเวลาเศร้าๆก็ดูคลิปพี่ปริมก็มีความสุขและยิ้มได้
โอ้โห
หล่อๆแล้ว ตูม
พี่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 
เละกระจายอยู่ข้างล่าง แล้วกูก็จะวิ่งลงไปเก็บของ อย่างนี้ เข้าใจไหมที่อาจารย์สอน
ออสตินคิดถึงพี่ทุกวันเลยครับนอนเงื้อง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 อ
คือ พอพี่ปิมเหยียบปุ๊บเมื่อกี้มันแวบๆปุ๊บ ตูม กูวิ่งสวนเลยนี่เอมาแล้วตุ๊ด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 กระโดดออกปุ๊บ
กลับมาเล่น minecraft เพราะพี่เลยเนียเอฟ
อยู่นี่ ระเบิดตุ้มปิมนอนกองเป็นศพของลอยปุ๊บเอจะเดินลงอย่างเท่ๆแล้วไปดูไปยืนมองไหนล่ะปิม
หนึ่งถึงสิบห้า พี่ปริมสะกดคำว่าหล่อหน่อยครับ
แล้วก็เก็บของ
ก็สะกดเป็นนี้ครับทำไมไม่ใช้คำว่าหล่อ
ความหมายพี่นะ กูกะไปยืนอย่างเงี้ยกูเดินสวนออกมาหน้าประตูตรงนี้
เอจะเอาอีกรอบผมเตือนแล้วนะตั้งแต่กลางไลฟ์ที่พี่ยบังเชื่อใจเอ
แล้วตุ้มปิมกองเป็นศพอยู่ตรงนี้ ศพ
ฟังมุงขุดลงไปห้าบอกแล้วขึ้นมามุงเอาระเบิด
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเขียดตะปาบขาดวิตามินระเบิดวางไว้ต่ำกว่าทรายบล็อกเดียวเอาทรายไว้บนพี่ปริมเด็กเกาะหมุยอยาก yes and and สามบาท
ศพปิม กูก็จะเดินไปเท่ๆตุ๊ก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 เดินลงไป
ก
at สาม and
ูตั้งใจฟาร์มกูตั้งใจทำฟาร์มเหล็กให้
and at and
ทำให้ทุกอย่างกูเองวางแผนฆ่ากูกูเริ่มกูเริ่มคิดแล้วว่าตอนเนี้ย
ติดตั้งแต่เล่าเรื่องตอนที่ติดทหารอยู่
หรือกูไม่ตั้งใจเล่นแล้วกูกำจัดมึงทิ้งดีเอฮะ
มังกรบอกพวกมันมารับยอดกันไอเหี้ย
ฮะเอ หรือให้กูฆ่ามึงแล้วหมกมึงในป่ากูเอามึงใส่ถังปุ๋ย
พี่ปริมครับเล่น Minecraft ผ่าน
ฮะมึงเอาแบบนั้นไหม
Xbox หรือซื้อข้างนอกเอาหรอครับ
มึงจะเอางั้นใช่ไหมเอ
จะเล่นตามแต่ไม่รู้ว่าซื้อที่ไหน
มึงไม่อยากจบใช่ไหม ไอ้เหี้ย กูขึ้นละ สัตว์